วันนี้เราจะมารีวิวดาบกาวิตี้แบบเร่งรีบ หรือเปล่าไม่รู้ เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว ดาบกาวิตี้นะโอ้โหเปลี่ยนบททหารแล้วมึงเนี่ย <laughs> เอาล่ะวันนี้ก็เนื้อหาแล้วก็รีวิวนะ ซึ่งการรีวิวเนี่ยผมจะไปไวๆนะเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเยอะ หรือสิ่งที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีเฮอร์เมตเวอร์คลี่ แค่นั้นผมก็คาฮิ นั่นแหละ <laughs> ซึ่ง damage นะผมบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่เราตีบวกเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะ แรงอาจจะแรงกว่าดาบ เราคิดว่ามันแรงอะอย่างเช่นดาบจิลลี่บางอันอะอาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งเนี่ย damage เนี่ย ค่อนข้างจัดจ้านเลยผมบอกไปเลยรับประกัน <laughs> ซึ่งการโจมตีของดาบนี้ก็จะมี4ขั้นนะจะมีขั้นที่1 2 3 4เรียงไปซึ่งแต่ละขั้นก็จะเพิ่ม damage นะผมขั้นที่1 3,092 2 3,057 1 2 3 3,200แล้วไปจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วผม1 2 3 4 3,348ซึ่ง แรง อาจจะแรงกว่าดาบบางอันก็ได้นะ <laughs> เนี่ย skill หนึ่งก็จะแรงประมาณนี้เลย Q 1 Q Z ประมาณนี้ skill 2 skill X 6,115 เฮ้ย มันต้องมากกว่านี้ดิ ทำไม skill 2ครับผม skill X ลุย 6,500 โคตรแรงหรือเปล่า ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะผมไปแล้วบ๊ายบาย